สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการปิด ไฟ ไม่ใช่ปิดไฟนะครับ จะเป็นปิดเสียง พวก แจ้งเตือนพวกการขโมยนะครับของ GPX drone 150 ตัวนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ที่แผงหน้านะครับ จะอยู่ใต้ ข้างในล้อซุ้มล้อนะครับ ตรงนี้จะอยู่มันจะมี แดงๆนะครับ ไอ้ที่แดงๆเหลืองๆเนี่ยฮะ จะมีปลั๊กอยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนจากเดิมมันจะเสียบอยู่อย่างนี้นะครับ ให้ทุกคนถอดมันออกนะครับ ถอดออกอย่างนี้ครับเนี่ยฮะถอดออกเลยนะฮะนี่ก็จะเป็นการปิด เสียงปิดพวก การขโมยพวกอะไรนะครับ เวลาจอดรถอะไรพวกนี้มันดังนะครับ อันพวกนี้มันก็จะ ปิดไปนะครับ ก็จะมีแค่นี้แหละครับ เป็นการปิดขั้นง่าย ๆเลยนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับ ที่แรกผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยผมตบคออะไรก็จะมีแค่ไฟขึ้นนะครับ จะเป็นแค่ไฟขึ้นแต่ว่าเสียงก็จะไม่มีนะครับ อันนี้ผมเป็นการอัดเสียงเพิ่มไปนะครับ เพราะว่ามันมีเสียงรบกวนมากนะครับ แต่ให้ทุกคนไปลองดูนะครับ ไม่เสียหายนะครับ อันนี้ถ้าทุกคนอยากได้เสียงกลับมาก็แค่เสียบกลับครับ ขอบคุณครับ